ไป ไปเลยป่ะ เกริ่นนำสักหน่อยนะ คือ ผู้เล่นนะครับน่าจะน่าจะเกือบทุกคนส่วนใหญ่เนาะ ก็กะว่าจะเก็บเพชรไว้ก่อนเอาไว้เปิด ตู้ฉลองครบรอบเกมเจ็ดปีแล้วก็ตู้สิ้นเดือน ซึ่งคาดกันว่าจะเป็น limited อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตู้ไหนมาก็ข้ามไปช่วงนี้ข้ามไป ข้ามมาได้ทุกตู้นะครับข้ามมา limited พันปงพันปีข้ามมาได้หมด แต่มาเจอตู้นี้ เนเรียว โมโม อิซาเนะนะครับ ตู้ฟรีนะตู้ฟรี ตู้ฟรี ปกดีมากนะครับ <laughs> โอเคคือเออเออนั่นแหละ <laughs> โอเคนั่นแหละเฮ้ยเรา คือมันมันมันไม่ สองจิตสองใจ เออ เฮ้ยตัวละครมันดีแล้วก็เปิดไปดีเออมันต้องมีเหตุผลอะไร คือจริงๆตอนเนี้ยในใจผมเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเปิด เปิดนะครับ <laughs> อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อเกลือไงใครๆก็ไม่อยากเกลือ เออถ้าเปิดไปแล้วมันมันไม่ได้อ่ะเออมันก็จะ โอ้ยรู้งี้ เก็บเพชรไว้เปิดเจ็ดปีดีกว่าเออประมาณนั้น นะแต่ แหม ผมมีเหตุผลเออ เออจะเปิดตู้ก็ต้องมีเหตุผลด้วยนะเออ คือ อ่าอะไร เนี่ย ดัน point นะครับดัน point ดันใหม่เนี่ย ผมมีโบนัสแค่ตัวเดียวเว้ย คือเจ้าลูเคียเนี่ย มันก็จะได้โบนัสแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ปกติ เราจะฟาร์มดัน point เนี่ยมันก็ต้อง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออไม่ก็ต่ำๆก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันถึงจะฟาร์มแล้วคุ้มตั๋วเนาะ ถ้าไม่งั้นก็มันถ้าต่ำกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมันฟาร์มแล้วมันเหนื่อยมันมันไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นก็กะว่าเดี๋ยว เปิดกาชาตู้ใหม่เนี่ยเอา หน้าตู้สักตัวหนึ่งนะจะได้บวกโบนัสเพิ่มเออนี่ไงเหตุผลเราเออมันเราเราสมควรที่จะต้องเปิดตู้ใหม่ อืมนั่นไงเปิดสิเออ บ้าไปแล้ว เออ <laughs> คือมันมันจะต้องหาเหตุผลนะเนาะเออชอบก็เปิดไปดิเออมัน มันจะต้องเกรงใจใครเนี่ยมันมันไอดีเรานะเออเปิดไปก็ไม่มีใครว่าเอออ่า เปิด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  อืมนะครับ สามตัวนี้ใครก็ได้นะฮะสามตัวนี้ อ่าสามตัวนี้ใครก็ได้ อ่าฮะดีนะครับดีทั้งนั้นนะครับ โอเคแต่นะครับสเปคเราก็ต้อง สะบึม <laughs> เอ่อหมายถึงความเก่งอะนะ <laughs> โอเคมา เดี๋ยวไปตู้ฟรีกัน ตู้ฟรี โอเคการันตีห้าดาวหนึ่งตัวตู้ฟรี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอางี้ดีกว่า ตู้ฟรีเนี่ยเอาไว้ ปิดท้ายเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดตู้ใหม่ก่อน คือถ้าเกิดเรา เกลือจากตู้นี้เกลือมากๆเนี่ยเราก็ปิดท้ายด้วยตู้ฟรีการันตีห้าดาวหนึ่งตัวเออ <laughs> ไม่รู้ว่าจะมันมันจะ ปลอบใจหรือว่าเศร้ากว่าเดิมเนาะโอเคโอเคตามนี้โอเคเปิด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 ไม่พูดมาก พูดมากละอ่า step แรก มา ไป
僕は蛇や。
เงียบ <laughs> step แรกเออน่าจะได้ยินเสียงเสียงลมเสียงแมลงอะไรแทรกเข้ามาด้วยนะ โอเคไม่เป็นไรนะเราเดี๋ยวก็ได้ step สอง ไป รุ้ง ปฏิเสธ
故に、わびすけ。
ส่วนตัวผมเป็นเป็นคนชอบความ ความเงียบสงบไหม <laughs> แต่ไม่ใช่กับเกมเว้ย เออตอนนี้คือเงียบมากนะครับ เงียบจนไอ้น่าจะได้ยินเสียงลมแทรกเข้าไปเนี่ยนะตอนอัดเนี่ย โอเค รู้รุ้งละต้องมาละต้องมาละมา ฮึบ นั่นไง เป็น
目かっぴらいてよう見とけ。うちの愛くるしいこの姿をな。
โอ้โห ฮิโยรินะครับ ได้กลิ่นความเกลือ
天才。
เออ ฮะ อย่างน้อยก็ตัวใหม่แล้วปะมา step ต่อไป step ที่สี่นะครับ อึ๊บปฏิเสธ
今度は私が。
เงียบ เฮ้ยนั่นไงเนเรียลจริงๆด้วย <laughs> เออ มา step ที่ห้า step การันตี อ่า ไป แล้วก็
もうそんなにはしゃいで
โอ้โหมาแล้ว
危ないですよ。
เป็น อิซันเนะโอ้โหดีโอเคหน้าตู้ตัวไหนก็ได้นะ อีกสักตัวไหมอีกสักตัวไหม
半端な一撃はノイトラ様。
สักตัวไหมสักตัวไหม
君は一人なんかじゃない。
เอา อย่างไรก็ โอเค step สุดท้ายนะครับ คือปกติ ผมก็ไม่ได้ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่พวก limited พวกตู้ พี วี พี เนี่ยผมก็จะสุ่มส่วนใหญ่ก็ หก step นะครับ นะถ้าถ้าถ้า limited บางตู้นี่ก็คือทุ่มทุ่มเหมือนกันเออ แต่ตัวนี้ก็คิดว่านี่แหละ step สุดท้ายแล้วเออ มาลุ้นกัน ไป ปึ๊บ อืม
はじけ、飛び梅。
เออ แหม ถือว่าเกลือปะสองตัวเนี่ย คืออืม ก็ อย่างน้อยก็น่าตู้หนึ่งตัวเนาะ <laughs> แม่เสียดายไม่ได้เนเรียลนะครับ เอามาเห่าอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ โอ้ ไม่แน่ใจว่า เอ่อ จะไปแอบเปิดอีกสัก step ป่ะ เสียดายเนเรียลมาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้คือเพชรยังไม่พอให้มันพออยู่นะ step ที่ step ที่ ที่เจ็ด ต่อไหม เออมันยากนะเนาะคือตั้งใจไว้ว่าจะสักหกแต่พอเอาเข้าจริงเนี่ย ไม่เป็นไรเรามีแผนแล้ว เรามีตู้ฟรีไว้ปลอบปลอบปลอบใจ ตู้ฟรีปลอบใจปิดท้ายโอเคมาลุ้นกัน ไป ไป แล้วก็
開放的になるのは構いませんが、
ป้า
羽目を外しすぎてはいけませんよ。
เสียงป้า นั่นไง เออตัวใหม่นะผมผมชุดว่ายน้ำส่วนใหญ่ผมยังไม่มี สักตัวไหมอีกสักตัวไหม เออ
う、海だからってはしゃぐほどお子様じゃないわよ。
ฮึบ คือ ริรุกะโอเค อ่าฮะ โอเคตู้ฟรีได้สองตัวไปแต่ไอ ตู้ใหม่เนี่ยก็สองตัวหกสเต็ปใหม่ ถือว่าเกลือเปล่าวะ โอเค เดี๋ยวนะ ของใหม่ก็ ขึ้นโชว์หน่อยของใหม่ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว มัน ไปไหนเนี่ย เฮ้ยอิสเนะอ่ะอ๋อ ลืมไปเราเราไม่ได้กรองห้าดาวเนาะโอเค มีอีกตัวหนึ่งนะ ไอ้เจ้า ฮิโยริอ่ะอยู่ไหนอ่ะ โอ้ย นี่ ประมาณนี้เนาะ ตู้ฟรีกับตู้ใหม่ได้สี่ตัว โอเคครับผมประมาณนี้ ครับขอบคุณที่รับชม ก็ คือ คือช่องนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีคลิปนะครับ เพราะว่าผมผมทำคลิปสนุกๆนะครับ เพื่อความบันเทิง คือไม่ได้คาดหวังว่ามัน มันจะต้องได้อะไรจากการทำคลิปนะ เอ่อแล้วก็ผมผมอัดเสียง จากโทรศัพท์ คือ ไม่ได้ต่ออะไรเพิ่ม เสียงมันก็จะ มันจะมีเสียงแทรกเสียงลมเสียงแมลง เมื่อกี้ก็มีเสียงหมา น่าจะได้ยินกันทุกคนนะเนาะเออ ก็มันไม่ลื่นหูมันสากไงก็ขออภัยครับ เพราะว่าผมผมลองอัดดูแล้วเสียงเสียงมันจะ มันจะเหมือนอัดคนละที่อ่ะเหมือนผมอยู่ที่หนึ่งแล้วเกมอยู่อีกที่หนึ่งอ่ะเสียงมันมันไม่เข้ากันอ่ะถ้ายังไงก็ขออภัย ก็ สุ่มสนุกสนุกเนาะ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าก็น่าจะเป็น เจ็ดปีก็อีกอีกยี่สิบกว่าวันเนาะยี่สิบกว่าวัน ก็ถ้าผมไม่ติดงานเยอะนะถ้าไม่ติดงานเยอะเออน่าจะ ได้มีอีกอีกคลิปฉลองเจ็ดปี ก็คือ คือตอนนี้มันมันมัน ตอนนี้ส่วนใหญ่ผมทำงานอะมันมันมันเล่นเกมเยอะเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว ก็เพียงแต่ว่าเกมนี้มันมัน เล่นห้าทีสิบนาทีคุณก็จบดันหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเออมัน แล้ว เสร็จคุณก็ไปทำอย่างอื่นอะทำงานต่อได้เออ โอเคคลิปหน้าครับถ้าติดงานก็ก็คงคงไม่ได้อัดอะคงเปิดคนเดียวแล้วก็ผ่านไปอ่าวันนี้ก็ ประมาณนี้นะขอบคุณครับผมสวัสดีครับ